สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Richteam สร้างรายได้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนหา True Money Wallet ฟรีกันนะครับ มูลค่า หนึ่งร้อย บาทนะครับผมเพียงแค่กรอกเบอร์ง่ายๆนะครับ เราก็จะได้รับ True Money Wallet ฟรีๆกันมาแล้วเนาะส่วนตัวผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ห่างหายไปประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับ เนื่องจากว่าค่อนข้างติดงานนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเองไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ เลยไม่ค่อยได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมกันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็เหมือนเดิมนะครับ มาแนะนำวิธีการหา True Money Wallet ฟรีนะครับสำหรับใครที่เป็นสายหา True Money Wallet ฟรีกันอยู่แล้วนะครับ ห้ามพลาดในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ ก่อนไปสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเนาะไปกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่อง Findmoney ช่องย่อยของผมด้วยนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องสำรองของผมเนาะยังไงก็คอนเทนต์นะครับ ก็จะพยายามอัพให้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าคอนเทนต์หลักๆของช่อง Findmoney ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะขอหาก่อนนะครับ ว่าจะมาสอนจริงจังแบบเรื่องไหนเรื่องหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากไปกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กันด้วยนะครับโอเค แล้วก็เว็บหรือว่าแอปในการหา True Money Wallet ฟรีวันนี้นะครับ ก็คือเจ้าแอป True Money Wallet นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ง่ายๆเนอะอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ แค่กรอกเบอร์ก็ได้รับ True Money Wallet แล้วนะครับ นั่นก็คือผมจะมาทำการแจก True Money Wallet ให้กับทุกคนที่เข้ามาดูในช่องผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ ผมก็ต้องขอไปสร้างซอง True Money Wallet ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ขอดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยผมก็ลืมๆนะครับเอ่อตรงนี้นะครับกิจกรรมของขวัญเนาะก็นี่กดสร้างซองไปเลยนะครับ โดยจำนวนที่ผมจะแจกให้กับทุกคนในวันนี้นะครับ ก็จะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ โดยยอดเอ่อประเภทการใส่ซองตรงนี้ก็จะขอแบบเลือกแบบสุ่มจำนวนเงินนะครับ แล้วก็ยอดคนที่ได้รับโนก็จะตั้งเป็นประมาณสัก สามสิบห้า คนละกันนะครับ ตรงกรอกคำอวยพรตรงนี้เออกรอกเป็นอะไรดีเนาะเฮงเฮงรวยๆเฮงเฮงรวยๆแล้วกันนะครับโนก็ให้ทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องผมทุกคนนะครับ เวลามีเว็บไหนมาแอปไหนมาก็ขอให้ทำกันแล้วก็ถอนเงินกันได้ทุกคนก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันตามคำอวยพรตรงนี้เลยละกันเนาะตรงนี้ก็ขอกดสร้างซองก่อนนะครับ นี่สร้างไปแล้วนะครับ เขาก็จะบอกโดยยอดเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ คนที่รับซองทั้งหมดจำนวน สามสิบห้า คนด้วยกันเนาะตรงนี้ก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ ส่วนตอนนี้ผมสร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนลิงก์ตรงนี้นะผมก็จะแนบไว้ภายใต้เอ่อ description ของคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ภายใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูเร็วแล้วก็กดเร็วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะได้ True Money Wallet ฟรีตรงนี้ไปนะครับ ใครที่ กรอกแล้วได้แล้วนะครับ ได้รับ True Money Wallet เนอะก็พิมพ์บอกด้วยนะครับว่าได้รับเท่าไหร่นะครับ ก็มาแชร์กันเนอะเดี๋ยวผมก็จะมาทำการแจก True Money Wallet ให้เพื่อนๆใหม่อีกเรื่อยๆนั่นเองนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เนอะใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ใครชอบอยากให้ผมมาแจกอีกเนาะก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ใครได้อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ว่าได้กี่ wallet เนาะ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนาะอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้ช่อง Richteam สร้างรายได้นะครับ แล้วก็ช่องสำรองของผมอย่างช่อง Findmoney ด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ